สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะ เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวค่ะ ไตรมาสสุดท้ายแล้ว ไตรมาสที่ 4 ตุลา พฤศจิกา ธันวา ตุลาคมค่ะถ้าวิริยะอุตสาหะนะความขยันหมั่นเพียรภาคเพียรนี้ก็ ถ้ามีโอกาสตั้งหลักสร้างธุรกิจเล็กๆเป็นของตนเองนี้ก็ขยายผลออกไปก็ต้องอย่าไป ขัดแย้งกับใครนะคะยังไม่เท่าขัดแย้งกับตนเองค่ะอันนี้ก็ยังคงนิ่งนอนใจนะคะรอข่าวดีที่รอคอยค่ะข่าวดีนี้เราต้องอยู่ที่ตัวเรานะคะอันนี้ ถ้าเก็บตัวอยู่นะคะยังทำอะไรที่ลับๆล่อๆยัง คง ปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะถ้ามีโครงการที่จะสร้างธุรกิจเล็กๆของตนเองก็ขยายผลออกไปนะ ก็พบค้นหาให้เจอนะคะธุรกิจนี้ที่มั่นคงในระดับหนึ่งแล้วถ้าจะแข่งขันกับใครก็ไปแข่งขันกับคนที่เขาทำสำเร็จมาแล้วถ้าเรานิ่งนอนใจถึงเวลาแล้วที่จะลุกขึ้นมา สร้างฝันให้เป็นจริงนะคะ ราหูย้ายไปอยู่ในเรือนปุตตะค่ะจะลงทุนเพื่อการเงินรายได้ผลตอบแทนนี้ก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ 17 ตุลาคมไปยาวๆ 18 เดือนเต็มนะคะถ้ามี ไอเดียคิดสร้างสรรค์อยู่ในหลักแหล่งฟ้าเปิดสดใสบ้านสวยโออาหรูหรานี่ก็ถ้าเป็นคนโสดอยู่ก็ อยู่ในช่วง เก็บตัวนะคะเพื่อศึกษาเพื่อการลงทุนใช้ความขยัน ให้ทุกที่ทุกทางนะคะ มาถึงแล้วค่ะจะได้ ทำการลงทุนเพื่อผลตอบแทนรายได้สำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีบุตรก็มี ปัญหา ที่นิ่งนอนใจนานนะคะไม่ได้มีปัญหากับเพื่อนบ้านนะคะปัญหาที่ตนเองถ้ารักในการแข่งขันก็ถึงเวลาแล้วที่จะกระฉับกระเฉงนะฟ้าเปิดสดใสสุขทุกข์รวยจนมีหรือไม่มีนี้ข่าวดีที่เราคอยนะสร้างขวัญกำลังใจถ้าอกหักพระคุดผิดหวังมาก็ยังได้พบกับคุณแฟนสนับสนุนให้ลงตัวในหลักแหล่ง ที่มีอุดมคติที่จะทำนะคะ ก้าวเข้าสู่ เดือนพฤศจิกายนนะคะสำหรับ วันเกิดแล้วนะวันสำคัญชีวิตคือวันเกิดอีกวันก็คือ วันที่เราค้นพบว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรอันนี้ยังนะคะถ้าเป็นบุตรหลานบริวารยังอ่อนไหวกว่านะถ้าจะค้นพบตัวตนนี่ก็เรียนรู้ศึกษานะบำเพ็ญเพียรตบะถือศีลปฏิบัติธรรมด้วยจะได้ พบกับ กำลังใจนะคะ ไม่ท้อแท้ค่ะ จะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเราก็ต้องได้เรียนรู้จาก นะได้ลาภจากเพื่อนบ้านนะคะผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์นะ ก็จะได้พบกับสถานการณ์ที่ ถ้าอะไรที่ติดขัดนะการเงิน ไม่สภาพคล่องเลยมันตึงนะคะจะไปหยิบยืมจากใครก็จากคู่คุณแฟนจากผู้ใหญ่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะจะให้ลาภผลได้เพื่อการลงทุนต่อยอดชำนาญในงานเฉพาะด้านนะขยายผลมีแต่ความมั่งมีนะคะไม่ยากจนในงานที่ชำนาญก็นะ มั่นคงแล้วค่ะทั้งงานและ สิ่งที่คิดฝัน อย่านิ่งนอนใจนานนะอย่าไปดูผู้คน ภายนอกนะอยู่ที่ภายในใจเรานะคะสุขใดในเล่าจะเท่าที่เราค้นพบ ตัวตนของเราเองค่ะ หายเจ็บป่วยแล้วฟื้นคืนไข้เดินหน้าต่อไปสร้างงานสร้างรายได้นะถ้าการเงินติดขัดนี้ก็ประคับประคองยังไงก็ยังมี ผู้ใหญ่นะพ่อแม่ปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ให้เราได้มีกำลังใจได้มุ่งมั่นลงมือทำค่ะแต่ อย่า นิ่งนอนใจนานนะคะลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ มีประสบการณ์มานะคะหาลาภผล นะนำสิ่งเก่าๆประสบการณ์เก่าๆมาลงมือทำเพื่อสร้าง ฐานะ ให้เกิดความมั่นคง ชีวิตจะได้เปลี่ยนไปนะคะก้าวเข้าสู่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ อันนี้มีโอกาสได้ พบกับท่านยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณมาบอกว่า นะ สิ่งที่ท่านจะนำติดตัวไปได้ไม่มีอะไรค่ะเมื่อดูแล อโรคาปรมาราภาสำเร็จแล้วก็มีโอกาสได้มีความเข้มแข็ง ที่จะ เรียนรู้ว่าทุกสิ่งมานั้นเป็นเรื่องชั่วคราวนะถ้ามีมาแล้วก็ชื่นชมให้เต็มที่นะคะสิ่งดีๆที่เข้ามามันดีทั้งนั้นเลยนะคะมีโอกาสได้สร้างธุรกิจของตนเองนะด้วยประสบการณ์ล้มแล้วลุกขึ้นมานะคะลุกให้ไวก็ถ้าเป็นคนสวยอยู่ก็อย่างหงุดหงิดใจร้อนฉุนเฉียวง่ายนะเดี๋ยวจะไม่ นะเดี๋ยวจะหมดสวยหมดหล่อนะอันนี้ก็จะได้ลาภนะความหงุดหงิดทำให้เรา เสียลาภนะคะลาภจากความสวยความงามงานความสวยความงามนะคะด้วยรักคือรักได้ทำในสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักมีโอกาสได้พบกับผู้ครองคนรักสนับสนุนธุรกิจโรงงานใหญ่โตนี้ไม่ต้องเป็นลูกน้องของใครก็โชคดีนี้คนโสดนะคะถ้าลงทุนอะไรที่ไม่เสียเปล่านะคะก็การแต่งงานก็คือการลงทุนอย่างหนึ่งนะสำหรับคนไม่โสดแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะ มีบุตรเพิ่มเติมอีกนะคะได้พบคู่ แตกต่างกันมากเลยนะคุณแฟน มีโอกาสเป็นทหารตำรวจนักปกครองค่ะ เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ยินดีในสิ่งที่มี ด้วย รักเอาใจใส่ลาภผลที่ตนมีนะคะก็บริหารจัดการไปค่ะ กาลเวลามาบอกให้รู้นะคะ เรียนรู้ที่จะ พบกับทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะมาชั่วคราวค่ะ ดูแล กายใจจิตวิญญาณให้เข้มแข็งเพื่อเดินหน้าสู่ ปีหน้าฟ้าสดใสค่ะโชคดีค่ะ